นะคะแม่จะมาสอยละมุดนะ ตอนนี้นะคะละมุดเราก็จะสอยเป็นรอบสุดท้ายนะคะ จริงๆก็เหลือเยอะมากแต่ว่า มันไม่มีคนมาเอานะ ปีนี้คือเยอะมากนะคะ ก็เยอะพอๆกับทุกปีนะ หรืออาจจะเยอะกว่าด้วยซ้ำไปนะคะ แม่จะก็คิดว่ารอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะว่า เราอะสอยฝากญาติพี่น้องครบหมดทุกคนแล้วนะ นี่นะคะ ด้านนอกก็พอมีเหลือเยอะมากเลยนะคะ เหลือเป็นพุ่มเป็นพวงเลยนะ แต่ มันก็เอาค่อนข้างยากแล้วก็สูงมากๆนะคะนี่ฝั่งนี้นะคะ พอแล้วเนาะ กินแค่นี้ก็ เยอะแล้วนะคะ เอาไม่หมดจริงๆนะคะ มาจ้า มากินข้าวด้วยกันนะคะ ก็มีปลาหมึกเนาะ มีปีก มีตูดไก่แดงนะคะ มีกุ้ง แล้วก็มีปูแค่นี้เองนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ด กินแบบง่ายๆเนาะ สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะแม่จะมาบ้านน้องสาวอีกแล้วนะ วันนี้ เรามาตอนบ่ายๆนะคะเป็นช่วงบ่ายๆเพราะว่าจะพาตัวเล็กนะคะ มาเล่นน้ำด้วย วันนี้จะเล่นน้ำสระว่ายน้ำเล็กเนาะ วันนี้เราทำเมนู วันนี้มีเมนูอะไรนะ วันนี้เราจะทำเมนูจิ้มจุ่มนะคะเออไม่ใช่แจ่วฮ้อนนะคะแม่จะก็ได้เห็ดเป็นเห็ดกระป๋องมานะคะ ไม่มีเห็ด สด เพราะว่าไปซื้อไม่ทันเนาะนี่เป็นน้ำจิ้มสูตรพิเศษนะคะแม่จะทำเป็นน้ำจิ้มของแจ่วฮ้อน น้ำจิ้ม น้ำจิ้มของจิ้มจุ่มนะ เป็นสูตรสมุนไพรค่ะตะไคร้นะคะ แล้วก็อันนี้คือน้ำจิ้ม น้ำจิ้มแบบสำเร็จเนาะ มีวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ มีเมนูข้าวเหนียวมะม่วง มีแจ่วฮ้อน อันนี้กะทิผงแม่จะเอามาด้วยนะคะกะทิผงตัวนี้ก็คือกลิ่นหอมมากนะคะ อร่อยมาก กลิ่นนี่คือแบบหอมละมุนมากนะคะ แล้วก็ ว่าจะทำลูกชิ้นนะคะ แล้วอันนี้ข้าวเหนียว เราจะทำข้าวเหนียวมะม่วงกันนะ แล้วก็อันนี้คือ แม่เจี๊ยบจะทำขนมเทียน อันนี้คือไส้ไส้เค็มนะคะ ขนมเทียนน้ำตาล แล้วก็แป้งนะคะ แป้งข้าวเหนียวที่เราจะมาทำบัวลอยด้วย อุ้ยทำหลายอย่างนะคะ วันนี้ รอบนี้ก็มาดูผักสวนครัวอีกแล้ว อู้ผักไชยา กำลังงามเลยจ้า อืมกำลังมียอดอ่อนงาม นี่อยู่ไม่ค่อยโดนแดดนะเนี่ย ยังถือว่าโอเคเนาะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยเจอแดดนะคะ ตรงตรงมุมนี้ คืออยู่ติดกำแพงนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นกะเพราที่ปักชำ นี่กะเพราปักชำนะ เห็นไหม รอบที่แล้วเรามายังต้นยังไม่โตขนาดนี้เนาะ มารอบนี้ก็คือโตแล้วนะคะ แล้วก็มีโน่นอ่ะ มีผักชายาอีกต้นหนึ่งเนาะ ต้นโน้น นี่มุมนี้นะคะ รอบที่แล้วพามาดูเนาะ นี่เห็นไหมแตกพุ่มแตกพุ่มใหญ่ งามมากๆเลยนะคะกะเพราเขียว อันนี้ก็ปักชำเหมือนกันนะ อันนี้ก็ปักชำเหมือนกันนะคะ มาดูดูฝั่งนี้ก่อน เห็นไหม งามมาก อันนี้ตะไคร้ ตะไคร้ อันนี้ดอกแค อันนี้ต้นแค ข้างนอกอากาศร้อนมากๆนะคะ มาเดี๋ยวแม่เจี๊ยบจะทำข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นจากการล้างข้าวก่อนเนาะ ให้ข้าวเหนียวนะคะ เข้าไปล้างก่อน โอ้ ถ้าทำหมดนี่ก็ได้เยอะมากเลยนะ โอเคไป เดี๋ยวเราไปล้างข้าว วันนี้นะคะแม่เจี๊ยบจะบอกเคล็ดลับวิธีการนึ่งข้าว นึ่งข้าวเหนียวแบบไม่ต้องแช่นะคะ นึ่งยังไงให้สุกภายในสิบห้านาทีนะคะ แบบเร่งด่วนเนาะ ไม่ไม่จำเป็นต้องแช่ข้าวนะคะ ก็สุกแล้วก็ได้กิน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็คือจะนุ่มมากนะคะ ข้าวที่เราจะนึ่งให้เพื่อนๆได้ดูกันเนี่ย ก็คือมันจะนุ่มมากนะ มาเดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะล้างข้าวก่อนนะ ล้างสักสองน้ำนะคะ เพื่อให้ข้าวสะอาดเนาะ เพราะว่าข้าวเนี่ยเป็นข้าวเก่านะคะ นี่นะ อันนี้ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะคะ เพื่อนๆอยากได้ข้าวที่นุ่มหรือว่าข้าวที่แบบมีความแข็งนิดนึง ก็อยู่ที่การใส่น้ำตรงนี้นะ ก็คือการใส่น้ำตรงนี้มันสามารถกำหนดได้นะคะ ว่าเราอยากได้ข้าวที่นุ่มขนาดไหนนะคะ ถ้าเราอยากได้ข้าวที่นุ่มมากนะคะ ก็จะใส่น้ำเพิ่มขึ้นมานิดนึง แต่อันนี้คือเราจะทำข้าวเหนียวมะม่วงนะ ซึ่งข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยเราก็จะใส่น้ำกะทิอยู่แล้วนะคะ เราก็ไม่จำเป็นต้องแบบ ให้แบบเขานิ่มมากนะคะ ก็ให้ท่วมข้าวขึ้นมาหน่อยนึง นี่คือวิธีการนึ่งข้าวแบบเร่งด่วนนะคะ ฉบับของคน เอ่อ มีเวลาน้อยนะคะ หรือว่าลืมแบบ ลืมแช่ข้าวเนาะ นี่นะคะ แก๊สก็จะใช้ประมาณนี้นะ นี่นะคะ แก๊สก็จะที่ประมาณเท่านี้นะ นี่นะ ก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนตัวนี้หม้อซึ้งเนี่ยเราก็คือเอาผ้าขาวบางเนี่ยนะคะรองไว้พื้นด้านล่าง เพราะว่าเดี๋ยวเม็ดข้าวก็จะหลุดลงไปข้างล่างนะ ก็คือเอารองเอาไว้แล้วก็ปล่อยให้เขามีเว้นระยะนะคะ ช่องช่องรูเนี่ยก็คือให้เขามีรูรอบๆนะ ข้าวจะได้สุกไวๆนะ นี่คนไปเรื่อยๆนะ จนแบบน้ำแบบหวดลงนะคะ น้ำลดลงเนี่ย คนไปเรื่อยๆ คนให้ทั่วนะ ไม่งั้นก็ติดกระทะนะคะ พอเขาเริ่มแบบว่าเซ็ตตัวใช่ไหมน้ำเริ่มแบบหวดลงน้ำลดลงเนี่ย เม็ดข้าวก็จะเป็นแบบเม็ดใสๆอย่างนี้นะ มันก็จะมีเม็ดแบบใสๆปะปนกันเนาะ เนี่ยนะข้าวก็จะฟูขึ้นก็จะได้เต็มเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ตักข้าวใส่ นึ่ง
สิบ สิบ
นึ่งไปทีละครึ่งนะ เพราะว่ามันมันคือ คือมันเยอะมาก ก็จะนึ่งประมาณครึ่งนึงก่อน ประมาณสักสิบนาที สาคูเมลอนน้ำกะทิเนาะ You want eat? กินได้แล้วลูกจะกินอะไร เอากิน โอ้หิวเหรอลูกเหรอ เล่นน้ำเหนื่อยหลังจากเล่นน้ำเสร็จ กินของหวาน ของหวานน้าฟ้าทำ ไม่จะกินแต่ข้าวโพด อะไรคะ อะไรจ๊ะเอ๋ เล่นน้ำเสร็จ เล่นน้ำเสร็จ อย่าไปใกล้เตานะลูกนะ อย่าไปใกล้ไฟ ปลาหมึกอะโตงามๆเนาะ ตัวใหญ่ดี หมึกกล้วย แล้ว ข้าวสุกแล้ว เดี๋ยวรอนึ่งรอบที่สอง ข้าวเหนียวนึ่งแบบฉบับเร่งด่วนของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็น่ากินมากๆเลยนะคะ แล้วก็นุ่มมากๆนะคะ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะ ถ้าใครลืมแช่ข้าวนะคะ หรือว่าไม่มีเวลานะคะ ก็สามารถเอาวิธีนี้ไปทำได้เลยนะ ลองทำดูนะ นุ่มมากๆเลยค่ะ ง่ายมากๆ สิบนาทีเอง อันนี้เราจะทำน้ำกะทิ น้ำกะทิอันนี้ไม่จะใช้เป็นของไอเป็นเป็นกะทิผงนะ กะทิผงตัวนี้ กะทิผงตัวนี้คือกะทิมาจากมาเลเซียนะคะ กะทิผงให้ใช้เป็นกะทิสี สีน้ำเงินนะ สีฟ้าฟ้าน้ำเงินแบบนี้ ขาวน้ำเงินเนี่ย ถ้าเป็นสีเหลืองๆไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ก็โอเคอยู่แต่ไม่ค่อยอร่อย เท่ากับตัวนี้ ตัวนี้คือมาจากมาเลเซีย นี่นะ คือดีมากนี่นะคะ มาเลเซีย คือกะทิผงตัวนี้คือ เยี่ยมมาก อร่อยมากนะคะ เป็นผงแบบนี้ เนี่ยแม่เจี๊ยบก็ใส่กะทิผง ใส่น้ำตาล ใส่ใบเตยไปเรียบร้อยแล้วนะ แต่กะทิกระป๋องเนี่ยเราจะใช้เป็นแบบสดๆแบบ ไม่ต้องเอาไปตั้งไฟ ใส่เกลืออะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ อ่ะ ตั้งไฟได้เลย
อยาก
จ๋า ใช่ใช่พี่เอาแป้งซาลาเปาห่อหนึ่ง แล้วก็มาม่าสิบห้าห่อ อันนี้ของอินเดีย กะทิ
ใส่นะ แอบใส่รองเท้าที่นาทีค่ะ
ได้แล้วนะคะ น้ำกะทิเอาไว้ราดข้าวเหนียวมะม่วงเนาะค่ะข้าวเราก็ใส่หม้อเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราน้ำกะทินะคะ ใส่เลย
หยิบกินให้หมดจานพื้นอ่ะ โอเค ไปไหนลูกไปไหน ไปอัพทำไม
เออโอ้ย
โอ้ย ก็สีแนว
พี่กันหมุนหน้าหมุนหลังอยู่ดิ
เราจะสิบเอาหัวโผล่หัวลูก
ลาดีป่ะ อปีอปีชิปอปีชิป
อ่ะพี่
เสร็จแล้วนะคะข้าวเหนียวมะม่วงของเรานี่น่ากินไหมคะ ข้าวเหนียวมะม่วงใบเตย หอมหอมหม้อหนึ่ง นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมมะม่วงกันเนาะ
นอนทำอะไรจ๊ะ ลืมลืมอืม
กินอิ่มกินอิ่มแล้วก็นอนโอ้ยมะม่วงไม่ฉ่ำเลย
เทถ้วย เทถ้วยสนุก
คราวหน้าต้องไปซื้อเองแล้ว ไม่ได้เลย มะม่วงมันไม่ฉ่ำ กินแต่ โอ้ยเนาะ ไม่เคยได้ทิ้งเลย แบบแต่ก่อนมีน้องเหมียวเหลืออยู่แค่สี่ห้าตัวเดี๋ยวนี้ออกลูกมาอีกคอกหนึ่งอะ เยอะกว่าเดิมพี่หุงข้าวทีละหม้ออะ อันนี้ทำขนมเทียนอันนี้พี่เจะจะทำขนมเทียน แป้งข้าวเจ้า ขนมเทียน แป้งข้าวเหนียว พูดผิด ทำประมาณเท่านี้ อย่าดึงลูก แป้งข้าวเหนียวแล้วก็ผสมแป้งข้าวเจ้า เอาอีกเหรอเอาน้ำปลาอีกเหรอ เอาอีกไหม นี่นี่ข้าวอยู่นี่ข้าวอยู่นี่
No.
นี่นี่นี่
No,
ข้าวอยู่นี่มาเดินมา
no.
ข้าวไหน เอาเป๊ปซี่เหรอเอาโค้กเหรอ เอาโค้กให้ คุณไหวฉันเนี่ย เดี๋ยวนึ่งขนมแล้วจะไปซื้อโค้กเห็นไหมพี่อันดายังไม่มาเลยจะหมดแล้ว อันนี้เป็นแป้งข้าวเหนียวนี่แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเจ้าใส่นิดนึง
ยาวมัน
ก็ อันนี้น้ำตาล ใส่น้ำตาลหน่อยนึง บัวลอยไว้ทำรอบหน้าเนาะ เดี๋ยวพี่จะเอาแป้งไว้ให้ฟ้าไว้ทำรอบหน้าทำมาเผื่อฟ้าทำรอบ
ใช้เวลาสามวันถึงได้ก็สิปันแล้ว
ไม่เดี๋ยวมารอบหน้าพี่มาปั้นเองพี่ทำแป๊บเดียวพี่ปั้นแป๊บเดียว ไม่ไม่ต้องปั้น เดี๋ยวพี่จะปั้นแป๊บเดียว อ้ายหลานฉันเอามาลูกมา มามามาอย่างนี้แหละชอบลืมพี่อ่ะ ว้ายกลัวกลัวมามามา
อ๋ออ๋อ
ว้ายว้ายว้าย
โอ้ยมีลูกสองคนเลย
The baby.
แต่ไอ้ลักกี้ฟ้า
อะไรลูกเอ้า
โอ้ย
คือจังมัดไว้ละแหม่
กูดีแท้
อ่ะไม่เอาลูกไม่เอา ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวหมาทำให้เอาเอาแค่นิดเดียวก็พอไปเอาจานมาใส่
เขียว
พอ พอนั่งตรงนี้นั่งลง
เด้อ
อันนี้ไส้ไส้เค็ม ไส้เค็ม
คิดก่อนทำผิด
เอ้าคนขโมย <laughs> อยู่สูงขนาดไหนก็ยังเอาได้แหม
อ่า
อ้ายเป็นตะเงิดแหม เอาได้เฉยเลย มีแต่ผู้ซอยมือนี่วันนี้ผู้ช่วยเชฟเยอะมาก
ช่วยให้ทำงาน
<laughs> เร็วมากเลยตั้งแต่มีผู้ช่วยสองช่วยผู้ช่วยสองผู้ช่วยเนี่ย
อาติฟ้าหัว ยาโซดา
<laughs> โอ้ยเนาะ ผู้หนึ่งก็นั่งฮอทั้งคุณผู้หนึ่งก็นั่งฮอทั้งพี่
เออ ค่ะไง
<laughs> ผู้ซอยผู้ซอย ครบไหมเนาะ
Ruin the cat. Don't touch.
ขนมเทียน เต็มหม้อซึ้ง ขนมเทียนของเราเต็มเลย ที่ตั้งใจว่าทำไว้ให้ฟ้ากินด้วยใส่ตู้เย็นเอาไว้ไก่ยอหมดยัง
หมดเมื่อวานพี่
หมด กินได้ไหมล่ะ
ทอดกินตอนแรกนึกว่ามีสองแท่งใช่ไหม
ได้ไหม ใช่
หนูก็กินหมดแล้วทีนี้ ลือหาตัวแบบนี้อย่างนี้อย่างในถุง
ไปเจอป่ะ
ยังอีกแท่งหนึ่งอยู่ในถุงอ้าว
ไม่ทำสวยนะอยู่บ้าน ไปเยี่ยวตรงไหนมา
ไปแล้ว
ถอดกางเกงทำไมอ่ะ
พุ่นล่ะกินเผื่อปีใหม่ปีหน้า
<laughs> นี่ยังไม่ได้ถึงเงินปีใหม่เลยเดี๋ยวปีใหม่มีแบบว่า เมนูเด็ด ปีใหม่นี้ต้องได้เจอเมนูเด็ดๆ
กินกันอยู่สองคน
<laughs>
คือสูง หลัง
ไป
อืม
บุญนะ บุญหนาว บุญหนาว
ลมหนาว ลมหนาวติ ลมหนาวพัดมาโวยๆมันนั่งยัง
จิ้มจุ่ม
ได้ไหม
กินจิ้มจุ่ม ลูกชิ้นปั้นสดด้วยนี่
อาจารย์
ลูกชิ้นปั้นสด
อาจารย์นะ
กุ้งแช่น้ำปลา
เนาะ H H
ผัก ข้าวเหนียวมะม่วงพี่อามีนา
โอ้ยเนี่ย
ข้าวเหนียวมะม่วง ขนมเทียน ดิบพี่
ว้าวตรงนี้พ่อ
<laughs> โอ้ยสาวน้อย เอาลาสีฟ้า
ใส่ละ